สวัสดี ครับผมนะฮะวันนี้ พบกันอีกเช่นเคยครับกับอู่ต่อรถยกช่างรุ่งเมืองชัยภูมินะครับอู่ต่อรถยก นะฮะรถยกกระบะนะครับวันนี้ นะครับ Mighty X นะฮะโอ้โหเป็นโฉมที่ทุกคนนะอยากเห็นมากเรื่องของโฉมที่ เอาชุดยกช่างรุ่งใส่กับรถ Mighty X นะฮะเป็นยังไงมาดูครับ Mighty X Cab เป็นรถแคปครับผม นะฮะเดี๋ยวให้ดูฮะตัดกระบะทำสี นะฮะ ตัดกระบะทำสีนะครับ ชุดอุปกรณ์ก็ ไม่หนีไปจากเดิมครับผมเป็นวินลันว่า 12,000 ปอนด์นะครับอุปกรณ์ นะครับ ให้ดูก่อนนะครับ นะฮะ รถคันนี้ลูกค้าจากจังหวัดลำปางนะฮะจากจังหวัดลำปาง นำรถเข้ามาต่อที่จังหวัดชัยภูมิของเรา นะครับอู่ต่อรถยกช่างรุ่งท่านใดสนใจนะอย่าลืมนะครับทัก นะฮะแชทนะฮะเข้ามาถาม Facebook นะช่างรุ่งรถยกชัยภูมินะครับ หรือแอดไลน์นะฮะตามเบอร์โทรศัพท์ 089 902 9861 นะครับจะได้ชุดยกสวยๆไปใช้นะครับชุดยก สวยๆที่ได้มาตรฐานนะครับจอดตรงไหนก็ไม่อายใครนะครับจอดคู่กันที่ไหนปตท. ส่วนใหญ่รถยก นะฮะรถยกรถวิ่งล่องเนี่ยจะอยู่ที่ปตท.เยอะทุกคืนผมเห็น นะผมไปไหนผมเจอประจำ นะ <coughs> เวลาไปก็จะ ได้คุยได้ว่าเอ้ย งานเราเนี่ยมันสวยนะขึ้นอยู่กับรถเราแล้ว นะครับไปจอดไหนก็ไม่อายใคร นะครับคุ้มค่าราคา นะครับคุ้มค่าไม่ใช่ไปจอดไหนก็ไม่อยากจะคุยกับใคร หางก็ไม่สวย สีสันก็ดูไม่ดีรุ่นเก่า นะฮะ คุยกับใครก็บอกว่าโอ้ทำไปพอได้ใช้เนี่ยไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วคนเราก็เสียดายเงินเหมือนกันแหละทุกคนแหละทำแล้วมันก็ต้องให้มัน perfect ทำแล้วก็ให้มันได้มาตรฐาน นะครับ นะแนะนำฮะแนะนำปรึกษาเราได้ฮะปรึกษาเราได้อู่ต่อรถยกช่างรุ่งนะฮะมาตรฐาน เดียวที่อีสาน นะครับไม่ต้องไปไกลแล้วทุกวันนี้อีสานหรือภาคเหนือนะฮะ ลงจากเหนือมาก็เจอเลยไม่ต้องเข้าถึงกรุงเทพนะครับอีสาน ผมเชื่อว่าในภาคอีสานผมก็ต่อไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้ประทับใจนะครับต่อไปใช้แล้วก็ไปพัฒนาการใช้ด้วยตัวเองนะครับ จริงๆแล้ว เราก็บอก เราก็ให้คำแนะนำได้เป็นบางอย่างเราจริงๆแล้วเราไปใช้ด้วยไม่ได้นะจริงๆแล้วหน้างานใครหน้างานมัน นะครับ หน้างานใครหน้างานมันเราอาจจะไปเจอหน้างานที่ ไม่เหมือนคนอื่นก็ได้นะครับรถยก นะ แต่ซึ่งแล้วจริงๆแล้วที่อู่เนี่ย เจอมาทุกอย่างนะครับเพราะที่อู่เนี่ยต่อรถยกด้วยนะฮะที่อู่เนี่ยมีรถเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับมีรถสไลด์นะครับมีรถยกนะครับ ซึ่ง มีทีมงานรถยกของช่างรุ่งเนี่ยออกบริการทุกวันนะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูก่อนเดี๋ยวจะว่าเรา นะครับต่ออย่างเดียวไม่มี การใช้บริการ นะครับนี่ที่อู่มีสไลด์นะฮะนำให้บริการที่จังหวัดชัยภูมิทั่วไทยติดต่อได้ นะครับ ให้ดูรถยก อีกคันหนึ่งนะฮะที่เป็นที่อู่ต่อไว้ใช้เห็นไหมครับ รถอู่ไม่ต้องห่วงฮะสี ฮะตัดกระบะแล้วเรียบร้อยแต่ยังไม่ทำสีข้างในก็ เหมือนกันไหมครับกับอู่ กับรถที่อู่เหมือนกันไหมฮะเหมือนกันฮะไม่หนีกันฮะไม่แตกต่างอยู่ที่การ <coughs> อยู่ที่เราจะปรับปรุงแก้ไขใช้แบบไหนให้มันสะดวกสบายนะฮะ <coughs> ที่อู่คันนี้ยังไม่ทำสีนะครับ เทรนกำลังมาครับ กล้วยด่างยังแพงเลยรถอาจจะแพงก็ได้มันด่างฮะ เห็นไหมครับ ไม่ได้หลอกเนี่ยทำไปใช้เพื่อให้ <coughs> ทุกคนนะ ได้รู้ว่า อู่เนี่ย ไม่ได้ต่ออย่างเดียวนะครับอู่มีการ มีรถเนี่ยไปบริการลูกค้าเนี่ย <coughs> ทุกๆวันนะครับแล้ว อู่เนี่ยรู้ว่า ทางเราเนี่ย รู้ว่าอะไรที่ว่าควรที่จะให้ลูกค้าใช้อะไรจะง่ายอะไรมันยากเฮ้ยไม่เอาหรอกเอาอย่างนี้ดีกว่ามันง่าย เนี่ย ผมว่าผม รับจบมานะครับอย่างนี้มานานแล้ว เราก็เลย ออกแบบแล้วก็ทำให้ลูกค้าใช้งานได้สะดวกสบาย ที่ช้อนล้อเห็นไหมครับ นะครับเรื่องเหล็กก็ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ เหลือครับเกินราคาไม่ต้องห่วงนะครับ นะท่านใดสนใจให้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราแชร์ให้คนอื่นเขารู้ว่าที่นี่นะอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมินะครับนะ กดนะครับ ติดตามเพื่อจะคุณได้รู้ข้อมูลข่าวสารที่ช่างรุ่งออกให้ ได้เห็นอาจจะรอบหน้าอาจจะตรงกับรถคุณก็ได้นะครับที่คุณคิดไว้ผม พูดได้เลยว่าผมต่อแทบจะทุกรุ่นนะครับ ตอนนี้ที่อู่ก็มีอยู่ประมาณนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูนะ วันนี้ช่างยังไม่มาตอนนี้ผมถ่ายอยู่ประมาณสัก7 โมงนิดๆนะฮะช่างยังไม่มีช่างมาเดี๋ยวผมจะพาดูว่าที่อู่ทำอะไรบ้างนะครับนะฮะสไลด์ใหญ่ นะครับฮีโน่ นะครับ คันนี้ก็พิเศษนิดนึงเพราะว่าพิเศษคือเวลาพิเศษของเขาเพราะว่ามันเป็นรถผมรถที่อู่ก็เลยเสร็จเมื่อไหร่ก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่เป็น สไลด์กระบะนะครับ โอ้ค่อนข้างมืด สไลด์กระบะ นะครับ ก็โอเคแล้วกำลังขึ้น roll bar นะครับปูแผ่น ก็จะใช้งานได้ นะครับ คันนี้วีโก้แม่น้ำก็ซีเรียบร้อย นะครับ นะฮะคันนี้ไททัน L ไททันไฟ L นะครับมันจะเข้ากระบะยากนิดหนึ่ง ไททันไฟ L นะครับ ขึ้นโครงเรียบร้อย <coughs> มาดูข้างหลัง นะครับ นี่ นะครับ ดีแม็ก ดากอน <coughs> เชฟตาหวาน นะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราจะทำช่วงล่างนะดามกัสซีนะครับดามกัสซีทำคานล่างนะครับเสร็จแล้วเราก็จะส่งเข้าไปข้างใน นะครับเพื่อไปทำ ไปขึ้นโครงกระบะ <coughs> ไททันไฟ L โดยท่านไฟ L รู้สึกว่าท่านนี้จะสัตว์เชิงเซานะครับ นะกระบะสไลด์โคราชนครราชสีมากระบะสไลด์ก็จะมีกลำหนึ่งนะครับที่เรากำลังจะขึ้นกำลังถอดกระบะลงแล้วก็คำนวณคัสซีอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่ ให้เรา นะครับเราพาชมเพราะว่าวันนี้เช้าๆยังไม่มีช่างมามันจะไม่วุ่นวายถ้ามีช่างมาแล้วก็เกรงใจเขานะฮะ นะครับขอบคุณนะครับนี่ที่ชัยภูมิเราที่เดียว นะครับ ช่างรุ่งอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมิสวัสดีครับ